คือจริงๆมันตั้งแต่เด็กมากๆแล้วค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่เด็กที่ค่อนข้างเก็บตัวค่ะแล้ว บางทีพ่อแม่เขาก็ เหมือนแบบว่าอยากให้เราทำอะไรเขาก็โยนหนังสือปากกาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าเราก็วาดรูปหลังจากนั้นเขาก็เลยเหมือนส่งเสริมเราโดยการแบบพาไปเรียนวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนสักม.ต้นก็เริ่มแบบเข้าเว็บบอร์ดมีอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเจอเพื่อนที่ชอบอะไรเหมือนกันอย่างชอบการ์ตูนชอบวาดรูปอะค่ะเพราะว่าพี่ชายเป็นคนที่ อ่านการ์ตูนเราโตมาที่บ้านเราก็มีการ์ตูนอ่านแล้วอย่างเงี้ยค่ะอ่านของพี่ชายอะค่ะก็พอสักม.ต้นได้เจอกับเพื่อนที่วาดในทางเดียวกันเราก็รวมตัวกันออก magazine ออกทำมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วางขาย ตอนนั้นเราก็จะได้ฝึกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทดลองว่ามีคนซื้อของเราไหมมี feedback ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย